ไม่ขอรับ
เป็นไรอ่ะอยู่ดีก็ไม่มั่นใจเหรอ
ต้องหนักแน่นค่ะ
กำลังคิดว่ามันใช้คำพูดแบบไหน
ไม่รับครับ
จริงอยู่ดีๆก็พูดอยู่ในลำคอ
ไม่รับขอรับ ข้ารอ แม่นางบุญบาปนี้มาตลอดชีวิตของข้า
คนเดียว
รอมานั่ง
ชิดเข้ามาหน่อยสิจ๊ะ
ข้ารอแม่นางมา
เมื่อกี้พูดเบามากเลยนะ
ตลอดชีวิตของข้า ข้าไปยึดเมืองต่างๆมาก็เพื่อเจ้า
เออ
อืม
แต่ตอนแรกขอให้พ่อแก่เลยต้องกลัว
วันนี้เจ้าเดินทางมาถวายตัวใช่หรือไม่
เลิกถวายตัวก่อน รักกันแบบผิวเผินก่อนอย่าเพิ่งถวายตัวเนาะ
เจ้าเอาตัวเองมาเป็นบรรณาการให้ข้า
มันจะถวายตัวอะไรกันนะกันหนาโอ้จะให้ถวายกันทุกวันเลยตัวเนี่ย
ทุกคนเขารู้หมดเลยว่าถวายทุกวัน
พูดไปเรื่อยโหโจไม่ได้นอนอยู่ด้วยกันทุกวันซะหน่อย เหนื่อยมากซื้อ2 ขวดแม่2 ขวดกลิ่นนี้คิดอะไรไม่ออกเอา2กลิ่นนี้ถ้ารู้สึกว่าเป็นคนที่เป็นคนเท่ๆเอากลิ่นนัวไปจบผู้ชายผู้หญิงใช้ได้
ขุม
ถูกต้องถูกต้อง
หมด
ใครได้ราคา152คือดีมากๆเดี๋ยวทุกคนคือ
สุดๆนะ
<laughs> วันนี้ตั้งใจนะตั้งใจจำธีมนี้
ว้า ว
โอ้โห
มาเพื่อทุกคนเลยนะจริงๆครับแต่ว่าทุก
แต่น้ำจิ้มยังไม่เด็ดของหนูเลยอะ
คนก่อนคนก่อน
คน ช่วยกันกดน้ำหอมหน่อยนะขอร้องเลยครับเขาทำราคามาให้ดีมากแล้วมันลดจากราคาปกติไปแบบ
คนไง นี่แหละน้ำเห็ดไอ้นี่ ไอ้น้ำจิ้มของ KMK ขนม
50% นะเกิน 50% ด้วยนะแล้วน้ำหอม
ไม่แต่มีน้ำจิ้มมันนี่นะ
อ๋อหมูนั่นเหรอ
หอมมากของปุยนุ่นเราเป็นพรีเซนเตอร์เราไม่ได้แค่มาขายนะครับเราเป็นพรีเซนเตอร์เลยของแบรนด์นี้
พรีเซนเตอร์แปลว่าอะไรเหรอเจ้าคะ
และก็ นั่นสินะน้องหญิง
ถาม
พรีเซนเตอร์แปลว่าอะไรหรือ
หมูเก่ง
สหายเก่ง
นาย
อย่าเรียกเบาอย่างนั้นเลยเจ้าค่ะ
นี่เดือดนะ ค่ะ ได้ค่ะ พี่ทำไก่เลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไก่แล้วก็ไส้กรอก
ขอเคนไปด้วยนะทุกคน
อุ้ยเดือดแล้
กด
ว
จ่ายเงินได้เลยนะจริงๆ
อร่อยไหมพี่บุ๋ม น้ำจิ้มอร่อยไหมคะเอ้ยน้ำซอสน้ำซุปเขาผมต้มเอง
น้ำจิ้มไม่อร่อยน้ำซุปอร่อย
สนุกเนาะจริงๆวันเสาร์
นี่ไงน้ำจิ้ม เอานี่แทน
เราก็สนุกวันอาทิตย์เราก็สนุก
KamPeace สะใจไหมคะมีน้องเป็นคู่ชีวิต
เราเป็นคู่ชีวิตกันแล้ววันนี้
สะใจไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอารวมเหรอถุง
วันทุกวันไม่เคยซ้ำเลยเจ้าค่ะชุดน้องก็หาไว้ให้หม้อน้องก็สั่งเบ่าในเรือนไป
หรือว่าจะให้เหลือง
ให้แล่นรถไปเจ้าค่ะรถเกวียน สะใจไหมเจ้าคะ
เสด็จพี่ภูมิใจ ในตัว
อุ้ยเดือดแล้ว
แม่หญิงมาก
ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้เหมือนน้องนะเจ้าค่ะรู้ไว้ด้วย
จริงค่ะ
ระวังนะ
ข้าถึงรักแม่หญิงคนเดียวไงคะ
ทราบเจ้าค่ะรู้เจ้าค่ะ แน่นอนเจ้าค่ะไม่ผิดเพี้ยน
ข้าดีใจที่ได้ออกเรือนกับแม่หญิง
คุณรอความปะ
ทุกคนที่เข้ามาสวัสดีนะครับ
โอ้ยพี่ปู
สามสี่อันเลยนะ
ไอ้แท่งสีชมพูชมพูนี่มันคืออะไรหรือ
เป็นไส้กรอก ไส้กรอก
มันเป็นอาหารฝรั่ง
ของฝรั่งใช่ค่ะ
เป็นอาหารฝรั่งเจ้าค่ะฝรั่งเขา
ฝรั่ง
มันเป็นอาหารฝรั่งนะ
เอามาเจ้าค่ะ
เขาเรียกมันว่าอะไรหรือ
จะให้
เขาเรียกว่าซอส
อร่อยมาก ฮอทดอก
อุ อี
อร่อยอร่อย
ทุกคน
ตับไปไหนแล้วเจ้าคะ
เดี๋ยว ที่เพิ่งเข้ามากดซื้อน้ำหอมให้หน่อยนะครับจริงๆถูกมากวันนี้
ตับก็อยู่ โอ้ ย
กลิ่น Charming Base นะ Charming Base นะ
เห็นนะเจ้าคะ นั่นไงชื่ออะไรนะ
สหายตัว
ไม่ใช่ชื่ออะไรนะ
อะไรนะ
อีปลิกมันมาแล้วเจ้าค่ะมันคลอดลูกแล้วมันมาแล้วเจ้าค่ะ
มาต้มเลยอีปีก
อีปิ๊ก
อีปลิกหายไปไหนมา
เดี๋ยวอีแย้มจะไปเก็บห้องก่อน
ปีกไปสูดอากาศข้างนอกพระเจ้าค่ะ
อีปิกหายไม่ดีเลยนะอีปิกอย่าให้รู้นะอีปิกนะว่าไปทำอะไรบัตรสีบัตรเถลิงมา
ไม่ทำสิ่งไม่ดีมาเจ้าค่ะ
อีปลิก
ว่าอีปีกเพื่อน
ท่านเจ้าคุณคะเอามันไปเคลียร์ได้เลยเจ้าค่ะ
อีปีกมาต้มแล้วอีแย้มจะไปเก็บห้องก่อน
ไปเก็บเรือน
อีแย้มจะไปเก็บเรือนก่อนมาเร็ว
เดี๋ยวคืนนี้ จะโดนเคี่ยนหมดทั้งเรือน
มาเร็ว
อ้าว มันสารผี ไม่กันผีช่วยกระต้มหน่อย
ไปไหนแล้วอีปิกมายืนใช้ชิดดิเขาก็คิดคำไม่ได้
ไปแล้ว
ไหนอ่ะ
เขาถามว่าเนี่ยอีแท่งเนี้ยที่ฝรั่งเขาให้มามันชื่ออะไร
เดี๋ยวรอไอ้ปริกกลับมาก่อน
อีเป๊ก
เจ้าค่ะ
อีแท่งเนี่ยแท่งชมพูชมพู
ไอ้ปริกนี่มันคืออะไรหรือ ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อันนี้มาจากเมืองฝรั่งเจ้าค่ะ
มันมาจากเมืองฝรั่งมันคืออะไรหรือ
มะม่วง มันตั้งหม้อทั้งหมดไปตั้งให้มันเดือดก่อนแล้วค่อยมาเท
ใครคือตัวมีแต่อีปริก
โอ๊ยอีปีก
อีแย้มเดี๋ยวก่อนเอาอีแย้ม
เออ
อันนี้ได้ทานแล้วหรือเจ้าค่ะ
เย็นเดี๋ยวเป็นนางเอกเอาแยมก็พอ
นี่อีฉันไปทำขนมของว่างมาให้แล้ว
แย้ม
อุ้ยมันดูเป็นขนมครกแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ดูหน้าตาพอได้
ทุกท่านที่มาเยี่ยมเรือนเราในวันนี้ มีใครมีทองหนึ่งชั่งมาแลกกับขนมครกของเราหรือไม่ เป็นขนมครกแล้ว ที่เป็นขนมครกจริงๆเป็นสูตรชาววังที่มีอายุกว่าพันปี
เป็นขนมครกแล้วเจ้าค่ะ แต่เป็นวังหลังนะเจ้าค่ะ
วังหลัง นี่อร่อยมากเลยเป็นอาหารฝรั่ง
สั่งน้ำอบแล้วเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
ทุกคนช่วยกันซื้อเถอะเจ้าค่ะไปแล้วอ่านไม่ทันแล้วเจ้าค่ะ
ทุกคนใครเข้ามาฝากกดน้ำหอมสักคนละขวดนะครับ
อุตส่าห์ทำตีมมาจริงจังเลยเจ้าค่ะจ่ายเงินซื้อไหซื้อหม้อซื้อแต่ละอย่างเจ้าค่ะส่งทาสในเรือน นั่งเกวียนไปซื้อถึงไกลโพ้น
ใช่
ไม่ต้องอาด
ข้าก็เดินจนขาจะแตกเจ้าค่ะกว่าจะได้หม้ออังโลม
ห้าม
ได้หม้อมาฝาหม้อก็เบี้ยวเบนไปไหนไม่รู้
โอ้ย
เรียงมา
เอาเขา คนแก่คนเฒ่าบ้านเราเขาตาไม่ค่อยดีเจ้าค่ะช่วงนี้ผักบุ้งมันตาย ไม่ค่อยได้ตามผักบุ้ง
อร่อยมาก ของฝรั่งนี่มันอร่อยมาก
ของไทยมีดีตั้งเยอะชมแต่ของฝรั่ง
แม่นายไม่เห็นผักเลยเจ้าค่ะ เอาผักมาไว้ฝั่งนี้หรือไม่เจ้าค่ะ
เชิด
เชิดเหรอ
ไปเรียกไอ้เชิดในครัวมา
มีไอ้เชิดด้วยดิ
อร่อยมาก เราควรเรียกทุกคนว่าอะไร ทุกคนในภาษาแบบแต่ก่อน
แต่ก่อนเขาเรียกพวกเองปะ เนาะ
พวกเองมันอาจจะไม่สุภาพนิดนึงนะ
พวกเอง
พวกเอง พวกเอง
หรือว่า
เอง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  เองเองเองแตงตะละแลงแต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 ง
ทุกคนละกันพวกเองอาจจะสนิทกันไปหน่อย
ได
ขอเป็นทุกคนละกัน
้ ยื่นมาจ้า
ทุกคน
แต่เรียกท่านนู้นว่าเรียกแม่นายว่าอเจ้าเจ้าค่ะ
แม่นายอเจ้า
ไม่เรียกว่าอเจ้า
อเจ้า ถ้าวันนี้ทุกๆคนไม่ช่วยเรากดน้ำหอม
ไม่ถวายตัวเนาะ
อาจจะได้มีการถวายตัวแล้วเราอาจจะต้องอดมื้อกินมื้อ
ไม่ ตาย
เราอาจจะไม่เหลือเงิน
ไปกดสิ
ไปทำอะไรต่อการแต่งงานของเราอาจจะถูกเลื่อนออกไป
เพราะว่า เราอาจจะทำการค้า ทางฝรั่งไม่ได้
เราอาจจะทำการค้าไม่ได้
ไม่มีใครโล้สำเภามาขายสินค้าเรา
เมืองเราจะกลายเป็นเมืองปิด
ปิด
เราจะอยู่กันอย่างยากลำบาก
เสียใจ
ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันกดน้ำหอมหรือน้ำปรุงในตอนนี้
น้ำปรุงหอมมากนะชาร์มิ่งอ่ะ
นี่เหมือนอยู่ทุ่งนานะเจ้าค่ะมีแมงเม่าเข้ามาแล้วนี่เจ้าค่ะ
ทุกคนน้ำหอมถูกมากจริงนะช่วยกดหน่อยแม่ไม่ดูแม่ไม่ดูตอนนี้แม่ยังไม่มาครับเดี๋ยวพอแม่มาเราจะนั่งเรียบร้อยไหนถ้าแม่มาทำไง
30 ml พี่พีท
หาเราทำอะไรกันคะ
เดี๋ยวหนูตักให้นะ
แม่นายทานไปก่อนนะเจ้าค่ะที่ฉันขอไปเวทก่อน
ไม่ได้
ที่ฉันไปอยากไปเวทเจ้าค่ะ
พอแม่ไป
อยากไปเวท
พอแม่ไป
ตักเองเด้อ อยู่เหมือนกัน
<laughs> ทุกคนกดให้หน่อยนะครับ
ใส่นะผมต้องต้มนาน
อืมต้อง ใส่
ใส่ให้ลืมเลย
ยาว
ไส้ต้องต้มให้นานๆนะอ๋อเจ้าได้ข่าวว่าชาวบ้านแถวนี้ เป็นโรคกันเพราะว่ากินไส้ดิบ
ตับอย่าใส่นานนะเจ้าค่ะ
โรคอะไรเหรอเจ้าคะ
เขาเป็นโรคอะไรกันไม่รู้
ห่าหรือเปล่าเจ้าคะ
เห็นหาย เป็นโรคห่าหรือ
เจ้าค่ะเห็นห่าระบาดอยู่แล้วค่ะ
อยาก
ก็เตียบก่อนแล้วเหรอเจ้าค่ะ
งั้นอยากกินเลย
เฮ้ยกระพกนะเจ้าค่ะ
<laughs> พี่เป็นห่วงเจ้านะ
หยุดนะเจ้าค่ะอย่ามาคว้ามือแบบนั้น
อย่า
แม่นายบ้านนี้ดุจริงๆ
อย่าอย่า <laughs> จริงๆ
แล้วไม่ได้ใส่เกินเนาะ
โอ้โห
ไม่มีพื้นที่
วันนี้ เป้าหมายของเจ้า
รัก
ต้องทำให้ข้าที่เป็นเจ้าเมืองประทับใจในตัวเจ้า
ข้าจะออกจากเมืองนี้ข้าไม่อยู่ข้าไม่ชอบเป็นทาสใคร
ไม่ งั้นข้าจะยึดบ้านของเจ้าเรือนของเจ้า
ไทยไม่เคยเป็นเธอ ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่ง ซึ้งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี
ไป ข้ารับเจ้ามาอยู่ในเรือนข้าแล้ว
พี่ภูมิใจตัวผมไหมเนี่ย ชีวิตไม่เคยเจออะไรแบบนี้เด
แล้ว
ไม่เคยเจอเพื่อนอะไรแบบนี้ด้วย
<laughs>
เกิดจากกับพีตอนนี้
จริงๆจริงๆลิงอึใส่
วันนี้
ฉีดน้ำหอมเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยคือ โอ้ย
เอาลิงออกมาอาบน้ำ แล้วก็แบบเห็นมันอึใส่ตัวแล้วก็คิดว่าจะไม่อึใส่พี่พีต่อสรุป
พอเอาขึ้นไหลปุ๊บมันอึเลย แล้วบุ๋มทำหน้าไงนะ บุ๋มทำหน้าเหมือนแบบมันไม่อึอะแบบเฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วเก็บลิงไปแล้วกลิ่นมันหึ่งมากบอกมันกลิ่นอะไร มันอึ
มันรัก แสดงว่าโปรเจกต์คุณนวลจะสำเร็จ
มันอะ ใช่เหรอ
ดวงคุณดี
ทุกคนเขาบอกว่า
ตัวเหมือนกันงวดนี้ตัวได้จะถูกหวย
ใช่หรอ
ใช่ถ้าดู
ก็ลิงเอือ
อึใส่อ่ะ
จริงหรอ
เลขคือวันที่วันนี้เลยนะ
ลองซื้อดูนะ วันนี้ว่าอะไร
วันนี้วันที่30
ก็อาจจะอย่าง
ก็เหรอ
ก็อาจจะไม่แน่
30
ก็อาจจะจริง จริงหรือ
จริงสิ
อันแน่หรือ
แน่สิ
อะไรต่อนะ
ไม่ร้องแล้วเจ้าคะ
อะไรต่อนะกระซิบดิ
ต้องให้พี่พีทร้อง
จริงหรือ
พี่พีทต้องร้องจริง
จริงหรือ
จริงสิ
แน่หรือ
อันแน่สิ
อะไรวะ
อย่าอวดดี
อย่าอวดดี
อย่าอวดนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จะอวดดีงั้นพี่ไป
จริง
อย่าอวดด
เออใช่
ี
อย่าอวดด
เหมือนเขากำลัง
ี
จะอวดดี
เออ
งั้นพี่ไป
งั้นพี่ไป
จะไปให้ได้หรือนี่
ก็อยากมาไล่นักดี
อย่ามาไล่เขาสิ
ก็อย่ามาไล่นักนี่
งั้นไปเลยสิแล้วไม่ต้องมา
ถึงไปดูสิแล้วไม่ต้องมาเจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าสุรสารว่า
มา
ไม่รักกันแก้วตา
ค่ะ
ไม่รักกันแก้วตา
อย่ามาประจบเลย
ทีแรกสุดเฉลย
พี่รักนั้นสุดเฉลย
จนสุด เอ่ยเสียจนเบื่อฟัง
มา เอ่ยเสียจนเบื่อฟัง
ผู้ชายร้องค่ะเอ่ยเสียจนเบื่อฟัง
เรามาลืมความรักรักกันเป็นใบนะเธอ
ได้ด้วยอ่ะ
น้ำหอมอะไรนะแม่คนท้องใช้ได้ไหม
โอ้
น้ำหอมคนท้องใช้ได้ไหมพี่ปู
ย
เอาเจ้าของได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
ได้เลย
แม่กดเลย คิดอะไรไม่ออกกดชาร์มิ่งกับสีชมพู
มั่นใจมากว่า วันนี้ทุกคนที่อ่านคลิปจะได้คลิปไปเยอะมากอะไรก็ไม่รู้ จริงๆ
จะบ้า
ทุกคน สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาช่วยกดน้ำหอมหน่อยนะ
เพื่อนถามว่าเคยนอนละเมอกันบ้างไหม
ตอนนี้พี่พีทเหมือนเขาเป็นนะเขากลัวเขาตัวตุ๊ตาหรืออะไรไม่รู้เขาชอบนอนแล้วไง มันกินอะไรไม่รู้อ่ะ
กิน กลางวันหมายถึงว่าในชีวิตจริงไม่กินไงเรากินในฝันแทน เราจะได้
กดแล้วขอบคุณนะค
อิ่มทิพย์
จะได้อิ่มจริงปะเนี่ย
ะ
จริง
ฝันเรื่องฝันว่ากินจริงเหรอ
ไอ้กินไงกินในฝันไง ทำไมครับ
คนเรา
น่าสงสารเขานะ
ทุกคนใครเข้ามากดน้ำหอมให้หน่อยวันนี้
ตังก็มีแต่ไม่ได้กิน
ปุยนุ่นน่ะจาก350เหลือ179แล้วก็เป็นราคาที่ดีที่สุดด้วยนะอันนี้ confirm ปุยนุ่นหอมมากถ้าใครยังไม่รู้
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่พีท
เราค่ะ
179 บาท
โอ้ยเขาให้ราคาดีนะตอนนี้กดเถอะ
ถูกมาก
แม่หนูใช้ประจำหนูใช้หมดไปเยอะมาก จริงๆพี่เก่งขา
Charming Beast เลยเป็นตัวที่ทุกคนจะไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังตัว
หนูฝากพี่เก่งหยิบตัวน้ำหอมของเราบนชั้นได้แล้วว่าของเราใช้หมดไปแค่ไหนบ้าง
น้องถามว่าสีไหนเหมาะกับฉีดไปเรียนคะ
นี้ครับ ตัวนี้ครับยังไงก็เชียร์ตัวนี้
แต่ถ้าฉีดไปเรียนสนุกสนุกอันนี้ก็ได้นะ
บอลลูนก็ได้แต่ว่าตัวนี้ทุกคนเป็นขวดแรกถ้าใครเป็นขวดแรกนะปุยนุ่นอันนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคนได้ไปอ่ะ
บอลลูนก็น่ารัก อยากจะให้เห็นขวดน้ำหอมปุยนุ่นบ้านเราว่าบ้านเราใช้กันจริงจังมาก
ไหน
บ้านเราใช้แบบ ดู
นี้หมดจริง
เนี่ยดู Charming อันนี้บอลลูน Charming เราสามารถมีหลายขวดได้เพราะราคาดีอันนี้ นัวบ้าพี่พีทนัว นัว อันนี้อ๋อไม่ใช่อันนี้นัวป่ะ
อันนั้นนัวค่ะ
อันนี้นัวอันนี้สองกลิ่น
นายมาอ่านให้หน่อย
แล้วตัวสีชมพูหนูไปไหนอะ
Mysterious
พี่เก่งสีชมพูหนูหายเหรอ
ทุกคน
นี่ไง
กลิ่นติดทนนานมากๆอันนี้ confirm 10 ถึง 12ชั่วโมง
อันแรก
ไม่ใช่สีชมพู
ไม่ใช่
คือฉีดตอนเช้าอยู่ได้ถึงเย็นเลยแล้วมันกลายเป็น
สีชมพูหาย
perfume แล้วในราคาแบบนี้ทุกคนได้น้ำหอมจริงๆไปขนาด 30 ml นะครับเป็นขวดแก้วฝาทองแบบที่เห็นแล้วก็ขายดีมากจริงๆปุยนุ่นก็ขายดีมากนะ
มีไหม
แล้วแอบแบบ เราแอบ spoil ได้ไหม ว่ามันจะมีกลิ่น Exclusive ของ
แอบได้
ว้าย
เราออกมารอนิดนึงอาจจะเป็นไลฟ์ก่อนสิ้นปี และกลิ่นคือเลือกมาแล้วหอมมากจะบอกอย่างนี้ว่า
packaging ทุกอย่างแบบ
แพ็กเกจว้าวมากตกใจอ่ะ
แพ็กเกจก็จะเป็น Exclusive ของเราด้วย
อยากให้ออกมาพรุ่งนี้แล้วอ่ะ
อยากให้ออกมาพรุ่งนี้เลยเหรอคะ
จริง
เราอาจจะต้องไปหา
เขาทำเป็นรุ่น limited เลยนะคะ
เป็นรุ่น limited แต่ทุกคนกดตัวนี้ไปก่อนทุกคนจะไม่ผิดหวังตัว Charming Beast ตัวนี้เลยนะตัวนี้ถ้าเป็นกลิ่นผู้ชายสีดำเลือกกลิ่นนัว
พี่คะเขาถามว่ากินไหนสดชื่นเหมาะกับอากาศร้อน
ของหวานค่ะ สีชมพู
สดชื่นอันนี้สิจริงๆครับ
ชามิ่งดี
อยากให้พี่พีทไลฟ์กับหมอบุ๊กอีกคือถ้าคิวว่างตรงกันได้ไลฟ์ด้วยกันแน่ๆครับเพราะ
สะอาดสดชื่น
เพราะว่าตอนนี้เหมือนหมอ
ว่าเป็นพรีเซนเตอร์กันทั้งคู่
ไป
ตอนนี้คุณหมอเขา
ทำงานที่ต่าง
ใช่ถูก rotate ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดที่สาขาต่างจังหวัดเดี๋ยวจะกลับมานะครับแล้วเราก็จะได้มาเล่นกันอีก
ต้องรอก่อน
แล้วรอบหน้าถ้ามาเล่นกัน
หรือจะใส่ชุดไทยไหมล่ะ
จะให้หมอมาอยู่ยุคอโยธยาบ้างจะได้รู้ว่า
เออ
ได้ดู
ลำบากยังไง
จริงเราต้องแบบนี้เลย
จริงๆ
ให้หมอทำอะไรอ่ะ ให้หมอกับพี่พีปั้นในนี่ดีกว่าลูกชุบ
เออ
ปั้นลูกชุบอุ้ยอยากทำอ่ะปั้นวันนี้เลยได้ไหม
เออ
ตาย
ชาวกรุงศรีทุกคนพร้อมที่จะซื้อลูกชุบ
ที่ชุบพอทำเสร็จแล้วกินได้เลยอร่อยด้วย
ใช่หรอ
หรือเราจะทำแบบเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองกันเลย
ตาย
อุ้ยฝอยทองยากผมเคยลองแล้วผมชอบมาก
บ้านเรามีความสามารถกันละ ขนมครกยังไปกันแทบไม่รอดเมื่อกี้พี่เพียวจาน
ตอนนี้เราจะมาทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
กลิ่น
เพลงไหนออก
Charming Beast ครับกลิ่นนี้กลิ่นนี้กลิ่นนี้
มีคนบอกว่าสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วลองครั้งแรกเลย
ลองดูแล้วติดใจแน่นอนเพราะว่าด้วยราคาที่ดีแล้วนะคะได้30 กรัมแล้วได้น้ำหอมเป็น perfume ไปด้วยนะคุ้มมากๆนะคะวันนี้คือทำราคาให้ดีมากๆปกติเขาไม่ใช่ราคานี้นะแม่
คุณฮัทไทยรัฐถามว่ากลิ่นหอมหวานกลิ่นไหน
สีชมพูหอมหวาน สีชมพูเลยตัวสีชมพูหอมหวานแน่นอนนะคะหอมหวานแบบเจ้าหญิงละมุนละมุน หวานหวานแต่ว่าไม่หวานเลี่ยนนะ
จะบอกทุกคนว่า
นักการบอกว่าสั่งแล้วค่ะสองกลิ่นตามที่คิดเลย
ตอนนี้เราขายไปแล้ว550ขวดนะครับ
ว้าว
นั่นไง
ตาพี่พีชยาวมาก
จริง
สายตาเรายาวนะ
สายตาข้าไม่ยาวนะ
มองไม่เห็น
ยาว
น้องหญิง
เธอทำให้ฉันนั้นกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลๆจบ อยากร้องคาราโอเกะอะ
กลิ่นไหนหอม
คุณนัทเพิ่งเข้า มาบอกว่าที่ไหนหอม
Charming Beast ครับ ชามกลิ่นนี้เลยกดไปเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
คุณ ธนรสบอกว่าสีม่วงประมาณไหนเพิ่งมา
สีม่วงคือหอมเซ็กซี่อารมณ์แบบทุกคน
น่าค้นหา
จะไปออกเดทอ่ะจะชวนกันไปดูแมวหรือกินบะหมี่
ลำยอนลำยอนลำยอน
บนห้อง อันนี้พี่ปูเป็นคนแนะนำมานะครับกินบะหมี่บนห้องกับดูแมวเนี่ย
หรือคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงหรือคนที่ต้องการแบบเป็นผู้นำถ้าสมมติว่าฉีดไปแบบมาหาไปลงไปที่ทำงานก็รู้สึกว่าคุณแม่คือตัวมัม
อ่า
แม่เป็นคนมั่นใจเป็นคนแบบ self ในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนั้นคือตัวสวยสีม่วงนะคะ
มีคนถามว่าฉีดกลิ่นไหนผู้ชายชอบค่ะ
ถ้าถามพี่พีดีกว่าพี่พีชอบกินไหน
เออถ้าผู้หญิงฉีดอ่ะ
ชอบ
ให้ผู้หญิงฉีด
คืออันนี้อย่างนี้จะอธิบายทีละกลิ่นอีกทีดีกว่าคือแล้วแต่คนเนาะแต่ถ้าส่วนตัวชอบ Charming Beast คือตัวนี้มันหอมแบบสะอาดสะอาดสะอาดแบบ อารมณ์แบบ fresh สะอาดสะอาดอ่ะมีความรู้สึกว่ากลิ่นไม่แรงมากผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ตัวนี้คุ้มมากเป็นยูนิเซ็กของจริง
เกี่ยว
ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะมีความรู้สึกแบบหอมแบบสนุกสนานอะสนุกสนานแบบซุกซน
ต้องเติมน้ำยังคะตัว
อืม
อะอารมณ์แบบสนุกสนุกเป็นกลิ่นผู้หญิงนะครับเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิง
คุณนัทถามว่าติดทนไหมคะ
ติดทนแน่นอน
แต่ก่อนน่ะเขาว่าทำเป็นตัว
10 ชั่วโมงครับอัพ
body mist ใช่ไหมคะแล้วก็มีแบบตัวแบบเขาเรียกนะตัวบำรุงแต่ตอนนี้แล้วทุกคนก็บอกบางคนบอกว่าบางคนก็ติดบางคนก็ไม่ติดก็เลยบอกว่างั้นเขาเปลี่ยนไม่ทำเป็นตัวบำรุงแล้วแต่เขาทำเป็น perfume ไปเลยให้มันจบ ตอนนี้ก็คือกลิ่นนะก็มีความติดทนมากขึ้นเลยก็คือเป็นแบบ perfume เลยแล้วก็ข้อดีของเขาคือกลิ่นเขาฟุ้งด้วย
โอ้
อุ้ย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  อุ้ยจะเอาอะไรมาน่ะ
เมื่อกี้มีคนถามอารมณ์ประมาณว่า กลบกลิ่นแก่ปะมีคนถามกลิ่นแก่คนอายุเยอะควรจะกลิ่นไหน
ก็ต้องกินแรงนิดนึงก็ต้องกินแรงนิดนึง
มันจะได้กลบ
สีม่วงนี้เชียร์สีม่วงสีม่วงเนี่ยฉีดแล้วจะดูเหมือนแบบสาวมั่นใจอ่ะสาวเซ็กซี่แบบมีเสน่ห์เย้ายวนตัวนี้เลย
ได้
สีม่วงเนี่ยอารมณ์แบบเหมาะกับการออกเดทชวนแบบ ไปดูแมวบนห้อง กำลังมีความรักอะไรเงี้ย ดูแมวบนห้องนี่พี่ปูเป็นคนสอนนะ กับกินลำยอน
ลำลอยลำยอนลำยอน
โอเคอันนี้ และกลิ่นสุดท้าย
ใครๆเขาก็รู้ค่ะพี่พีจะกินลำยอน
คือกลิ่นนี้อันนี้หอมหวานแบบเจ้าหญิงคือกลิ่นสีชมพูครับ จริงๆมันชื่อ Forest Sweet เนาะก็คือเป็นกลิ่นแบบอันเนี้ยเจ้าหญิงดิสนีย์เลยหอมหวานอารมณ์แบบหลุดออกมาจากนิยายอ่ะตัวนี้ได้เลยใครชอบเนาะแต่ แก้มบุ๋มอ่ะตอนนี้ที่ชอบฉีดที่สุดคือเอาสองตัวเนี้ยมาฉีดด้วยกันคือเอาตัว
อ่า
ไม่ใช่จ้า
อ๋อใช่ใช่
ก่อนหน้านั้นน่ะชอบตัวนั้นกับบอลลูนมาฉีดกันแต่ว่าช่วงนี้ชอบอันนี้เพราะว่ามันออกมาแล้วมีความเซ็กซี่
อ่ะ
มันเพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปคือ
นี่เลยมีคนถามพอดีเลยบอกว่ากลิ่นไหนฉีดแล้วดู
เออมันเซ็กซี่ขึ้น
glam ดู glam
อุ้ย
ขอโทษค่ะ
อันนี้
อ่า
จริงๆอ่ะอันนี้ก็ glam นะ อันนี้ก็ glam อันนี้คือ glam แบบหรู
สองอัน
charming อ่ะอันนี้คือ glam แบบเฉิดฉายตัวมัม
อ่า สองอันกดไปเลยนะ
อย่างที่บอกนะว่า อันนี้คือกลิ่นของผู้หญิงคือมันมี character ของมันเองของผู้ชายเนี่ย มันมี2กลิ่นแต่เชียร์กลิ่นที่ชื่อนัวนะ
ผู้หญิงก็ใช้ได้
NOIR เนี่ยอันนี้หอมมากหอมแบบ counter brand เลยหอมแบบหอมหรูเซ็กซี่ผู้ชาย
นี่ไงมาแล้วเขาถามว่าสีดำกลิ่นประมาณไหนสองสี
อันเนี้ยตัวนัวเนี่ยกลิ่นประมาณแบบ อารมณ์แบบผู้ชายเนียบๆอ่ะ
อืม
ออกเดทไปเที่ยวกลางคืนแบบหอมเซ็กซี่อ่ะ
ผู้หญิงเท่ก็ได้ค่ะ
ผู้หญิงเท่ได้ไอ้ Mysterious เนี่ยออกแบบ sport sport ครับ
ฟิตเนส
อารมณ์แบบ active active
กล้ามแน่นๆ ตัวเป็นแบบ
แล้วอ
เกาหลีสะอาดสะอาด
ย่างที่บอกทุกคนนะว่าราคานี้เป็นราคาในไลฟ์เท่านั้นราคาดีมากคือ179ปกติ 350นะครับ
คือ
ปกติ
เมื่อกี้